บ้านแตงไทยใกล้เสร็จแล้ว แตงไทยมาตรวจบ้าน ใกล้จะขึ้นบ้านใหม่แล้ว ห้องครัวแตงไทย ห้องครัวห้องน้ำ ห้องน้ำห้องโถง ห้องโถง เหลือละแนงหน้าบ้านกับเก็บสีทั้งนอกอีกหนึ่งรอบ เราก็ท่า รอบเดียว ห้องนอนแต่งไทย
ห้องซ้ำกันเนาะซ้ำกันอยู่เนาะ
ซ้ำกัน
ไปเอาห้องใดเนาะ
<laughs> ห้องโถง ห้องเปิง อันนี้ห้องเปิง ห้องโถง ผ้าส้มหน้าบ้าน เอ้า หน้าบ้านยังบ่ทันได้เรียบร้อย ใกล้สิฮอดมือขึ้นบ้านแล้ว เหลือละแนงหน้าบ้านนี่ เหลือละแนงอ้อมหน้าบ้าน กับเก็บสีอีกรอบหนึ่ง ฟืนไฟอีกหลอดไฟหน้าบ้านสามหลอดย่าง ละแนงหน้าบ้านย่าง เก็บสีทั้งนอก ก็ได้รอบเดียว บ้านเล็กๆแตงไทยนี่ บ้านเล็กๆแตงไทยแต่หมดตังเยอะอยู่เด้อ ปุ่น วันที่ยี่สิบเอ็ดเด้อพี่น้องเอ้ยขึ้นบ้านใหม่ มีหมอลำชิงพร้อมเด้อ หมอลำชิงลูกสาวเพียนคู่โนดเด้อแสงอรุณเด้อ